ครูตั้นแนะการศึกษายกกำลังสอง นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบรรยายพิเศษในหัวข้อรถแมพการศึกษาไทยการศึกษายกกำลังสองด้วยสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้การศึกษาไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ผลักดันรูปแบบการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศคือการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นเท่าทันบริบทภายนอกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสามารถพัฒนาทุนมนุษย์ของประเทศที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมและตลาดได้โดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพบุคคลสู่ความเป็นเลิศตามบริบทในแบบฉบับของตนเอง อาทิเช่น การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนการสอนที่เกิดขึ้นที่บ้าน การหาความรู้ในโลกออนไลน์ การพัฒนาทักษะดิจิทัล การฝึกฝนภาษาที่สอง และภาษาที่สาม เพราะอนาคตเด็กไทยคืออนาคตของประเทศ ความร่วมมือของทุกท่านจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาไทยเพื่อความเป็นเลิศ
วันนี้เราเห็นนะครับว่า ยกกำลังสองในเรื่องของสาระการเรียนรู้นะครับแต่ก่อนเนี่ยสาระการเรียนรู้เนี่ยจะผ่านตำราเรียนเท่านั้นเองนะครับวันนี้เราเห็นแล้วครับว่า สถานศึกษา ที่ที่เรียนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าที่โรงเรียนอย่างเดียวกลายเป็นทั้ง onsite ออนไลน์ on air on demand อันนี้ก็เป็นการยกระดับอย่างหนึ่งสาระที่เห็นก็ไม่สาไม่ไม่ใช่เฉพาะตำราเรียนนะครับสามารถค้นขวายหาความรู้นะครับรวมถึงต้องผสมผสานการรู้ด้วยเพราะว่าไม่ไม่สามารถทำทุกสาระ ผ่านตำราอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นการขับเคลื่อนที่ที่ให้เห็นเป็นเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราต้องปลดล็อกจากสิ่งที่เรา เราทำอยู่
และส่งท้ายกันในวันนี้นะคะ ด้วยการรายงานสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประจำวันของทั่วโลกและในประเทศไทยค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเรานั้นจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วก็ตามนะคะ แต่เราก็อย่าละเลยที่จะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ ไม่ประมาทกาดอย่าตก และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ